สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาทำ กะเพราแซลมอนอย่างง่ายนะครับ ง่ายๆมากๆ วัตถุดิบก็คือ แซลมอนประมาณ สามร้อยกรัมนะครับกะเพรา ชอบเยอะก็เยอะๆจุกๆเลยของผมแบบเยอะมาก พริกกับกระเทียมนะ เครื่องปรุงของผมจะใช้แบบ อันนี้สำเร็จรูปนะครับ ของกะเพราแชมป์โลกอันนี้ซื้อจากลำปาง มาเริ่มกันเลยนะครับ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะครับ พอน้องเริ่มแห้งดีแล้วมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ เอาแซลมอนของเรา ไป นี่พยายามไม่ต้องไปคนมันเยอะนะครับ เดี๋ยวน้องเละ ไล่มนแป๊บ นี่เริ่มหอมแล้ว ให้น้องแซลมอนมีความแบบกริลๆนิดนึงก็ได้นะครับ แบบแล้วแต่ความชอบเลย โอเค ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพอแล้วครับ คนให้เข้ากันนะครับ หอมหอมหอมโอเคได้แล้ว จากนั้นก็ใส่กะเพราของเราได้เลยโอ้ พอกะเพราลงไปแล้วเราปิดไฟเลยนะครับ แล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากัน นี่ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ แดนได้เลย เรียบร้อย แซลมอนกะเพรา กะมอน กะเพราแซลมอน ทุกคน กะเพราแซลมอนของเราเป็นไงน่ากินไหมอู้ ยอด ไปทำตามกันได้นะครับ บ๊ายบาย